สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วก็อยากจะเช็คราคาก่อนซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเครื่องเปล่า หรือว่าการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ เราก็จะมีโปรใหม่ๆ โปรเด็ดๆนะครับ มาอัปเดตราคาให้แบบนี้ทุกเดือน ซึ่งราคาของ iPhone แต่ละเดือนนะครับก็จะมีโปรออกมาที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะซื้อนะครับท่านสามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ จะมีโปรของ iPhone ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ มาให้ท่านได้ดูก่อนซื้อแบบนี้ รวมไปถึงเราก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย ท่านอยากจะดูการแกะกล่อง iPhone รุ่นไหนนะครับก่อนที่จะซื้อก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาล่าสุดของ iPhone 11 นะครับเป็นโปรใหม่สำหรับเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงต้นเดือนนะครับหลายท่านก็อาจจะสนใจนะครับหรือว่ากำลังอยากจะซื้อ iPhone 11 มาใช้งานนะครับแล้วก็อยากจะเช็คโปรหรือว่าเช็คราคาก่อนว่าล่าสุดนะครับ iPhone 11 มีราคาเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมนำราคาจากทุกร้านเลยนะครับแล้วก็โปรลดราคาพิเศษนะครับมาให้ท่านได้ดูกัน เชื่อว่าถ้าท่านดูคลิปนี้จบนะครับสามารถตัดสินใจซื้อได้อย่างแน่นอนว่าจะซื้อ iPhone 11 ที่ไหนนะครับเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 11 นะครับอัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับไปเริ่มต้นดูกันที่ทางด้าน Lazada กันก่อน เดี๋ยวท่านดูกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วชอบร้านไหนผมมีลิงก์มาให้ได้สั่งซื้อกันเหมือนเดิมเพื่อที่จะได้ง่ายต่อการสั่งซื้อนะครับท่านสั่งซื้อที่ลิงก์สินค้าก็จะส่งไปให้ท่านถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับนี่เป็นข้อดีของการสั่งซื้อผ่านลิงก์ที่ผมนำมาให้ดูสำหรับ Lazada นะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน iPhone 11 นะครับเครื่องโมเดลไทย No Activate นะครับก็คือประกัน หนึ่ง ปียังไม่ได้มีการแกะซีลนะครับจากราคาปกติ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับร้านนี้ลดเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกแต่ว่าวันที่ผมอัดคลิปนะครับ หกสิบสี่ กิกรู้สึกว่าสินค้าจะหมดถ้ามีนะครับก็จะเป็นในส่วนของความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับราคาก็ สองหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเก้า บาทแต่ว่าจริงๆนะครับผมก็แนะนำอยากจะให้ซื้อเป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกไปเลยนะครับจะเพียงพอต่อการใช้งานมากกว่าถ้าเป็น หกสิบสี่ กิกเราไปถ่ายรูปเยอะไปลงเกมเยอะนะครับก็อาจจะไม่พอนะครับสำหรับพื้นที่ของเขาวิธีการชำระเงินนะครับร้านนี้ไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับมีประกันให้ หนึ่ง ปีก็คือเป็นประกันศูนย์นะครับท่านซื้อไปแล้วเครื่องมีปัญหาสามารถเอาเข้าซ่อมหรือว่าเอาเข้าเคลมที่ศูนย์ได้ทั่วประเทศนะครับนี่เป็นนิยามของคำว่าเครื่องศูนย์ก็จะดีแบบนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะสั่งซื้อร้านนี้นะครับ iPhone 11 ถ้าเป็น หกสิบสี่ กิกก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับส่วนถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็ สองหมื่นสองพันส สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า บาทอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ ส่วนอีกร้านหนึ่งนะครับ iPhone 11 เครื่องศูนย์ไทยเหมือนกันนะครับ รับประกันศูนย์หนึ่งปี เป็นความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ ขายอยู่ที่ สองหมื่นห้าร้อย บาท มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี วิธีการชำระเงินนะครับ ร้านนี้สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ด้วยนะครับ ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ด้วย ซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะซื้ออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปดูกันก่อนได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปเป็นลิงก์ของ Lazada นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ลิงก์ เราชอบร้านไหนค่อยทำการสั่งซื้อนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าจาก Lazada นะครับ ที่ผมได้เลือกเอาร้านที่ยังขายอยู่นะครับ มาให้ได้ดูกัน เพราะว่าปัจจุบันนะครับ สถานการณ์ของ iPhone 11 ตอนนี้ก็อาจจะค่อนข้างหาซื้อได้ยาก สินค้าไม่ได้มีการผลิตเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับ ก็อาจจะหาซื้อได้ยากนิดนึง บางร้านก็เลยมีการปรับเพิ่มราคาขึ้นมา เราไปดูกันต่อที่ทางด้าน Shopee นะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ iPhone 11 ความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ เครื่องมือหนึ่ง แต่ว่ามีเฉพาะสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทย ฟรีค่าจัดส่งนะครับ ยังไงแล้วถ้าท่านอยากจะซื้อร้านนี้นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดกันก่อน แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าสินค้าจะหมดเมื่อไหร่ เพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดเลยนะครับสำหรับร้านนี้ ส่วนร้านที่สองนะครับ iPhone 11 ความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ เครื่องแท้ยังไม่ Activate หรือว่ายังไม่แกะซีลนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องโมเดลไทย ขายอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ถึง สองหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ วิธีการชำระเงินสามารถผ่อนชำระได้ ผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับ เดือนละ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อเดือนประมาณนี้ แล้วก็ฟรีค่าจัดส่ง สำหรับสีมีทั้งหมด สี่ สีนะครับ สีดำ สีม่วง สีเขียว แล้วก็สีขาว ซึ่งร้านนี้ราคาก็อาจจะดูสูงหน่อยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าตอนนี้สินค้าค่อนข้างหาซื้อได้ยากนะครับ บางร้านเขาก็เลยมีการปรับเพิ่มราคาขึ้นมานี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าจาก Shopee นะครับ ไปดูกันต่อที่ทางด้าน Banana ไอ ที กันบ้างนะครับ iPhone 11 ความจุ หกสิบสี่ กิก สีเขียวนะครับ เป็น New Box ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ซึ่งถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อหรือว่าอยากจะซื้อนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ Banana หรือว่าจะไปซื้อที่หน้าร้านก็ได้นะครับ เพราะว่าบางร้านตอนนี้ก็ไม่มีสินค้าแล้วสำหรับ iPhone 11 เราจะไปปิดท้ายกันที่ทางด้าน Power Buy นะครับ iPhone 11 จาก Power Buy ที่ยังมีขายอยู่ก็จะเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ ถ้าเป็น หกสิบสี่ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ตอนนี้สินค้าหมด ในเรื่องของราคานะครับ ขายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท ราคานี้เป็นราคาสำหรับการสั่งซื้อออนไลน์เท่านั้นนะครับ ถ้าไปซื้อหน้าร้านก็อาจจะไม่ได้ราคานี้ แต่ว่าถ้าท่านสนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อเดี๋ยวผมมีลิงก์มาให้สำหรับ Power Buy นะครับ iPhone 11 ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก สองหมื่ มื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดเลยนะครับของ iPhone 11 ที่ผมได้สรุปมาให้จากทั้ง Lazada Shopee นะครับแล้วก็ร้านอื่นๆ ที่นำมาอัปเดตราคาให้ดูกัน ท่านชอบแบบไหนนะครับก็สามารถสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง สาม ค่ายมือถือ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกเลยนะครับสำหรับค่าย True Move H iPhone 11 ความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับมีทั้งหมด ห้า สี ราคาเครื่องเปล่าตอนนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรเป็นโปรการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับซื้อได้ในราคา เก้าพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันดังนี้ เริ่มต้นกันที่โปรแรกนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับซื้อเครื่องได้ราคา เก้าพันเจ็ดร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หกพันสองร้อย บาทนะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับสัญญาก็มี สิบสอง เดือนนะครับอินเทอร์เน็ตให้มาใช้ไม่อั้นไม่ลดสปีดที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมกส่วนค่าโทรก็ หนึ่งพันสองร้อย นาทีโทรฟรีในเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถัดมานะครับตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า นะครับโปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พันสองร้อย บาทนะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย สัญญาในการใช้งานมี สิบสอง เดือนนะครับอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดค่าโทรก็ หกร้อยห้าสิบ นาทีโปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า นะครับโปรนี้เป็นโปร ห้าจี Ultra Max Speed นะครับก็เป็นโปรใหม่ของเขาซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พันสองร้อย บาทรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับสัญญามี สิบสอง เดือนอินเทอร์เน็ตโปรนี้เป็น สี่จี แล้วก็ ห้าจี นะครับให้มาใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อย กิกนะครับส่วนค่าโทรก็ สามร้อย นาทีส่วนโปรราคาถูกก็มีนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับโปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันห้าร้อย นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย สัญญามี สิบสอง เดือนนะครับอินเทอร์เน็ตให้มาใช้ สามสิบ กิกส่วนค่าโทรก็ สองร้อยห้าสิบ นาทีโปร หกร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับแพ็กเกจ ห้าจี Ultra Max Speed นะครับซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันห้าร้อย บาทสัญญามี สิบสอง เดือนนะครับอินเทอร์เน็ตให้มาใช้ ห้าสิบ กิกส่วนค่าโทรก็ สามร้อย นาที รายละเอียดทั้งหมดของค่าย True ก็จะประมาณนี้นะครับซื้อได้ในราคาเริ่มต้น เก้าพันเจ็ดร้อย บาทซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปสอบถามได้โดยตรงที่ศูนย์ True นะครับทุกสาขาไปดูต่อกันที่ค่ายที่สองสำหรับค่าย dtac นะครับ iPhone 11 สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทนะครับสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ย้ายค่ายเบอร์เดิมหรือว่าเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ iPhone 11 ก็จะมีให้เลือก สอง ความจุ หกสิบสี่ กิกราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาทในส่วนของโปรเน็ตนะครับทั้งสองความจุก็จะแบ่งเป็นสามโปรนะครับด้านบนสุดก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หกพัน โปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นส สองพันเจ็ดร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พัน นะครับแล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันห้าร้อย บาท ส่วนด้านล่างก็จะเป็นสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับรายละเอียดของโปรทั้งหมดก็จะประมาณนี้ ซึ่งถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย ais นะครับ iPhone 11 ความจุ หกสิบสี่ กิกก็ยังมีจัดจำหน่ายนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ส่วนโปรเน็ตรายเดือนนะครับก็จะมีให้เลือกหลายโปรเหมือนกัน ดูกันที่โปรสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็ลูกค้าปัจจุบันของเขานะครับเป็นโปร ais Hot Deal ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย โปรนี้จะมีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ส่วนโปร ais Best Buy ก็จะแบ่งเป็น สอง แบบนะครับแบบที่ติดสัญญา สิบสอง เดือน ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย นะครับไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้า ส่วนแบบที่ไม่ติดสัญญานะครับซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ก็ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน แล้วก็ลูกค้าทั่วไปนะครับซื้อเครื่องเปล่าได้ในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท รายละเอียดทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ iPhone 11 จากทางด้านค่าย ais ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับที่ศูนย์ ais Shop ก็จะมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศเลยนะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ iPhone 11 นะครับที่หลายท่านสอบถามราคากันเข้ามาว่าสำหรับเดือนพฤศจิการาคาเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ผมสรุปมาให้ทั้งหมดทั้งการซื้อเครื่องเปล่าแล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับอยากจะซื้อเครื่องเปล่าลดราคาพิเศษนะครับร้านที่ผมได้เลือกมาท่านก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับหรือว่าถ้าอยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถืออย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดเช่นเดียวกันก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ